เตะได้ต้องใช้การพิจารณาดูด้วยเพราะว่ามันเป็นการขัดเราต้องเป็นหลักฐาน
โอ้โหพี่ทำมาผมไม่มา
หมีมานี่เลย
รายนะครับ โดยทางอำเภอเวียงแก่นนะครับ เป็นผู้รับผิดชอบแล้วก็ อันเข้าข่ายลักษณะที่เป็นคดีพิเศษ ซึ่งทาง DSI นะครับจะต้องดำเนินการบังคับใช้กฎหมายในดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของทาง DSI นะครับจะต้องดำเนินการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องนี้อย่างเด็ด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีข้าราชการที่ได้กล่าวไป
ดำเนินการของด้านการทะเบียนในฐานะที่เป็นหน่วยสนับสนุนข้อมูลที่ร่วมตรวจสอบ
โดยไม่ชอบหรือไม่ ถ้าตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเป็นการได้มาโดยไม่ชอบ
ในกลุ่มแรกที่เราดำเนินการคือในจำนวน 15 คนนี้ก่อน
เวียงแก่นนะครับจะขออนุญาตให้ท่านผู้กำกับสภ.เวียงแก่นพูดถึงในส่วนนี้ด้วยครับ
พนักงานสอบสวนในเดือนตุลาปี 59 ก็ พนักงานสอบสวนรับกันนะให้การรับรองและทำบัตรประชาชนอันเป็นเท็จในการขอมีบัตรในข้อหานี้